สวัสดีครับพบกันที่ช่องTDEDCLUBคือเช่นเคยวันนี้จะพาไปทำรายการวิเคราะห์บอลยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกคู่ระหว่างฝรั่งเศสจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมอิตาลีเลทคู่นี้เปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสเป็นฝ่ายต่อราคาที่1ลูกขาว จะลงสนามกันที่เวลา 01:45 น.เตะกันที่สนามปาร์คเดอแปลงทัศนะในเกมนี้ยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกลีก A กลุ่ม 2 ฝรั่งเศสเตรียมเปิดสนามปาร์คเดอแปลงต้อนรับการเยือนของทีมอิตาลีโดยเจ้าบ้านฝรั่งเศสของกุนซือดิดิเย่เดชองทำผลงานใช้ได้เหมือนกันในศึกยูโรหนล่าสุดเพราะพวกเขานั้นเข้าไปถึงในรอบรองชนะเลิศแต่ก็แพ้ให้กับสเปนในเกมล่าสุดและก็ทำให้เป็นการแพ้มาหนแรกในเกมทั้งหมด 9 เกมอีกด้วยกับทุกรายการทางฝั่งอิตาลีของเทรนเนอร์ลูซาโน สปาเรตีจอดป้ายเพียงแค่รอบ 16 ทีมเท่านั้นในรายการยูโรหนล่าสุดซึ่งภาพรวมก็ยังคงไม่สู้ดีจากการไม่ชนะคู่แข่งมาแล้วเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันและเป็นการแพ้มาถึง 2 เกมอีกด้วยดูแล้วเกมนี้ศักยภาพโดยรวมดูดีกว่ารวมไปถึงความลงตัวในการเล่นและการเฝ้าบ้านของพวกเขาก็ยังเป็นเครื่องหมายการค้าดังนั้นอาศัยเกมรุกที่มีความแน่นอนมากกว่าจะชนะไปได้ในเกมนี้เกมนี้เตะจะไปบอลต่อตาไก่จิกแน่ในรังเกมนี้เห็นโค้ชเชียร์ฝรั่งเศสเหมาะสมกว่าเขานะครับขอให้ปังทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องทีเด็ดคลับของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ